จ้าสวัสดี
ง
ดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกช่องค่ะ
พา ด ลับมุกดาหาร
จ้า
แม่นสมคำล่ำลือ
แม่นสมคำล่ำลือ <laughs> แตก3ตัว
แตกจักโตเจ๊
บางคนว่าไม่เห็นไหมยกให้ดูหน่อยนะเจ๊
ปาดจะไม่ได้ไปจับมือซื้อมัน
<laughs> บางคนว่าไม่เห็นนะ
ลับมุกดาหาร
เอาหาก่อน
เมื่อกี้ก็เห็นเปิดอยู่
เออ
จ้า
เขา 3ตัวได้ป่ะ
นี่
เขา 3 ตัวเอาเทียเราฟัง
เจ๊ป๊า ดเอาไล่ไล่ไล่ที่ละซ่อง
โอ้
มันหลายซ่องเขาสิบ่เห็นได้นี่
582
เขาจักงวดละจ้า
เขางวดบางอันนี่มันบ่างวดไปงวดหนึ่งบัดนี้งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่9
9 งวดหลุดงวดนึง
จ้า งวดนี้ได้คักได้3ตัว
ใส่หันมาเบิ่งข้างพี่ได้ บ่ป๊าด3ตัวอีหลีตัวนี้
จ้า
คือหมานแท้กรีดสนั่น
กรีดตอนนั้นอยากสิกรีดหลาย
เอากรีดเลยกรีดเลยเจ๊
เดี๋ยว
<laughs>
อ้าวแบตข่อยเบิดมันห่อน
ปู่จันอยู่ใส่
ห่อน
อัน
เอาสายไฟมาชาร์จหน่อยพี่ปอมาให้แม่น่ะ
งวดที่แล้วนะ ดังโพด
ลงมาเลย
แบตไม่หมดมันร้อน
เลขลับมุกดาหารน่ะ
เออ
ลงมาเลยลงมาเลย
ดังคักหลายอยู่ไสกะอัน บัดนี้โทรจนสายใหม่แหม
มันห่อน
เออ
มันไม่ค่ะ
บ่เข้าจักโตเขาแต่เลขวิ่ง
ตาเลย
จ้า คือจังเพิ่นสิให้แต่ผู้ติดตามหรือว่าคนที่มีดวง
เออ
ผู้ใดที่ยังมั่นยังแก่น
เอา FC ข่อยสิบ่มีดวงได้ยกไม้เนี่ยบ่หันมันเด้งออก
<laughs>
โอ
ตาย้ถือตัวไหนตัวนี้บ่
ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้ว
ป้า ด คือ
แขนเลย
คักแท้ กรีดนี่ไปหยังเย
เย้
้ดีใจน้ำก้นกันมือนี่
โอ้
ป้าดคือหมานแท้
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
เอาบันทึกภาพนะคะช่างภาพก็ได้
จ้า
เออเอา
เดี๋ยวสิว่าไม่เห็นนะคะ
เอาเบิ่งให้ทั่วเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะลงได้ค่ะกรีดคักเนาะ
กรีดคักเนาะบัดนี้อัน งวดที่แล้วนะว่าสิเอาคักๆแม่นบ่
อืม
ว่าสิเอาทั่วประเทศแน่
อืม
แต่ไม่หมดมันเด้งออกเอง
มันร้อน
มาลดบาไปงวดหนึ่ง
ถอดปลั๊กอันนี้แน่เนาะ
เพิ่นให้อยู่แต่ว่างวดนี้เพิ่นเอาคัดเอาแต่ผู้อยู่นำเพิ่นว่า
อืม
เอาแต่ผู้อยู่นำผู้อยู่มั่นอยู่แก่นเพิ่นว่าผู้ที่ติดตาม
พิมพ์รอไว้
ก็เลยเข้า 3ตัวเลย งวดนี้ แตก3ตัวตามจริงเลขน้องฝันน่ะก็เข้าอยู่แต่ว่าน้องบ่ได้ลงเนาะน้องยามันหลาย เขาทั้งเลขฝันทั้งเลขลับมุกดาหาร
มื้อนี้ก็เลยมาบวงสรวง
จ้า
มีตองวดบ่ค่ะมื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่ได้
ให้พิมพ์รอไว้ก่อนมาเสริม
จ้า
เจนงฝันไหมก่อนที่จะมานี่
ดวงก่อน
ยังไม่ฝันจ้ะ
ยังไม่ฝัน
จ้า
พิมพ์รอไว้ก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้มางานบวงสรวงมาเปิดดวงเลยเนาะเจ๊เนาะ
มางานบวงสรวง แม่นค่ะ
มาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่า
มานี่ล่ะเป็นเกียรติให้แม่เบิกทรัพย์เพิ่นเชิญ บัดนี้ เจ้าของอันนั้นก็อยากมาเปิดดวง สามตัวนี่อยากให้เข้าสู่งวดพู้นเดะบาดทีนี้
โอ
อยา
้
จ้า
กให้เขาสู่หัวได้ขอปู่ไว้หันไปขอปู่โลดเจ๊
จ้า
เออสาธุขอดังๆเด้อ
เอาขอดังๆนะเจ๊
เอ้าขอจั่งใดล่ะ
ขอเลยอยาก
สา
เว้าแรงโลด
ขอแบบไหนก็ขอ
ธุปู่เอ้ยงวดสิมานี่หรือสู่งวดนี่ให้เข้าสามตัวบ่เข้าสามตัวก็เข้าสองตัวบ่ให้เป็นสองรองไผเด้อปู่เด้อให้เลขเฮงๆปังๆแตกๆให้ FC สู่ช่องคันเพิ่นได้เบิ่งได้เห็นได้ชมนี่ให้เพิ่นได้นำสู่คู่สู่คนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นรวยๆได้ปลดหนี้ปลดสิน
มันหอนอัดบ่ได้ สาธุ
ให้ สา
สา
สาธุรวย
ธุค่ะ
ธุ
รวยรวยรวย
อืม
ค่ะ
ขนลุกขนลุกเลยครับผมเปิดดวงไปพร้อมๆกัน้เนาะเจ๊นงเนาะ
เอ ยขนลุกเนาะเจ๊เนาะ
แม่นค่ะ แม่เบิกทรัพย์เพิ่นเปิดนั่นอุ้ยขนคิงลุกคือจั่งปู่ย่าเพิ่นมาหลายเดะ
อืม
เบิ่งทรงนั่นเพิ่นสิมาหลายอีหลีอยู่เพิ่นสิจั่งใดเพิ่นก็สิมาช่วยว่าเถาะไป
ปู่ฤาษีเพิ่นบอกให้เพชรให้เปิดไงมื้อนี้ก็เลยจังว่ามาโฮมกันนี่คือผู้มาหามื้อนี้
จ้า จ้า จ้า
ที่แรกเฮ็ดอยู่น้อยๆนึงเด้
คือแม่เบิกทรัพย์เอาแคนๆเลยว่าซั้นว่า
อืม เออ
สิพา
บัดนี้
FC สู่คนรวยเลย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิได้มื้อใดเขา FC เขารอหลายๆเด้บัดนี้
ป๊าด
สามตัวแตกพู้นเนาะ
สามตัวแตกนี่ให้รอจักหน่อยก่อนได้บ่
เออ
เอาคักๆซะก่อน
เออ ท่าเพิ่นก่อนเนาะ
จ้า ปกติเพิ่นให้มานี่เข้าแต่สองตัวงวดนี้จั่งใดมาคัดลาดสามตัวพู้นเนาะ
อืม
จ้า
สามตัวนี่คือแต่สิพูดที่ว่าถูก200,000แม่นบ่
แม่นจ้ะ งวดนี้บ่เพิ่นได้แปะล้านพู้นติ
ป๊าดถูกเป็น
โอ้
ป๊าด 8 ล้าน
ล้านเลยติ
แม่นขนาดสองตัวเพิ่นยังได้200,000เนาะ
<laughs>
อืม
สามตัวเนาะ
เท่าไหร่นะแปะล้านเลย
บ่คันสอกันเลย
แปะล้านใกล้ใกล้เหยียดล้านพู้นล่ะเนาะ
ป๊าดได้แปรล้าน
จ้า
จักล้านจักล้าน
โอ๊ย ยังบ่ทันฮอดล้าน แปะล้าน
แปดล้าน
จ้า 800,000 900,000นี่
มันออกตัว
โอ
ล่ะ
กลับบ่ฮึ
้
หรือตัวตรง
เลขออกตัวโต๊ด
ตัวโตดบ่ไสยกให้อีกแหน่
จ้าแต่ว่ากลับหกประตูแหม
โอ
กลับหกประตูส้ลับไปสลับมามันเป็นตัวตรงเดะ
โอ้คันจับถือก็ถือคือว่าเนาะ
จ้า แม่นจ้า
ปื๊ด
เพิ่นได้เกือบล้านเมื่อกี้
จ้า เพิ่นได้เกือบล้านพู้นล่ะเลขลับทางมุกดาหาร
ติโธ่
คันผู้ใดอยากได้ก็พิมพ์รอไว้ ติดตามไว้
ครับ
เนาะค่ะ
กับรับมุกดาหาร
แต่ว่าคันดังแรงอาจจะ บ่ได้มาเต็มร้อยนะ
อืม
ต้องรอไปตลอดนะคะ
คือสิว่าจั่งซั้น
รอหรือว่าติดตามไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าบ่เข้างวดนี้เซาตาม
อืม
ก็บ่ได้เดะ
มันสิมา
อืม
ลอยออกเห็นบ่
เออ มันลอยออกเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นมันก็มีเข้ามีหลุดคือว่ามันดังมันก็อยากเพี้ยนแหน่
แม่นค่ะ
เอางวดนี้อย่าปากแรงพี่น้อง
รู้แต่ไทเราเด้อ อย่าปากแรง
เออ พิมพ์รอไว้
บ่มีไผหูยินดอกนี่
แม่น อย่าไปบอกไผคันผู้ใดได้เบิ่งเนี่ยอย่าปากรู้แต่เจ๊นงกับผู้เบิ่งเท่านั้น
อืม
พิมพ์ไว้เลยแม่นบ่
จ้า
เอายินบ่หลายดอก
พิมพ์รอ บ่ให้ได้ยินหลายเด้อ มันสิดังบ่อยากให้มันดัง
เดี๋ยวมัน
ตั้งแต่งวดนี้จนไปฮอดตลอดเรื่อยๆนี่
บัดยามบ่ดังแตกสามเนาะเจ้
จ้า คันเห็นแล้วนั่นอุบอิบอักไว้อย่าไปบอกไผเอาไปซื้อเลย
ถ้าเห็นในคลิปเนาะ
แม่น
พิมพ์รอไว้นะครับ
บ่ต้องบอกต่อเด้มันสิอั้น
FC เนาะ <laughs>
เป็นจั่งใดล่ะลอยมาน่ะ เพิ่นน่ะเอาตัวบาดนี้
คักเนาะเจเนาะ
จ้า
ก็คือให้พิมพ์รอไว้เนาะเจเนาะ พิมพ์รอไว้นะครับผม
พิมพ์รอไว้คันได้มื้อใดสิบอกทันทีเลยเนาะค่ะบ่อัก
คือ9งวดหลุดแค่งวดเดียว
แม่นแล้วงวดนี้น่ะซุเที่ยนั่นสิหลายคู่
เออ
จ้าซุเที่ยหลายคู่เด้สังเกตเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้ไปไล่เบิ่งไปไล่คลิปเบิ่งเนาะ
อืม ครับ
ที่ว่าน้องปล่อยไปบัดนี้งวดนี้น่ะเพิ่นให้มาสามคู่หนึ่งกับหางเดียว
พัดพัดพัด
อืม
น้อยๆแข็งๆเลย
พัดให้แม่
อืม
จ้า
งวดนี้ต้องรอก่อนเนาะว่าเขาจะส่งมาวันไหนใช่ไหมครับ
ต้องรอสิเนาะต้องรอก่อน
แม่นจ้ะ
อู้แต่แม่นจริงๆเนาะเจ๊นงเนาะ
แม่น
เขาถูก
แต่เลขถูกน้องยังบ่เข้าน้องยังบ่อันนี้เลยฮะ
900,000เหรอ ฮะ เขาถูก900,000เหรอเจ๊นง
900,000
เจ๊น้องได้บ่
ป๊าด
บ่ได้ซื้อ
ว้า
อุ้ย
ย
เสียดายเนาะ
แต่เจ้าของก็พลาดเด้อนี่
แต่ของก็พลาด
อืม
เออ ว่าให้แต่เก่า
เอา
บ่เป็นหยังน้องคือบ่ซื้องวดน้องซื้อเลขลับมุกดาหารบ่เข้าแหม
อืม
บ่ซื้อคือหมานแท้เนาะ
ว่าพอบ่ซื้อออก เอ้าน้องเลยว่าสิให้แต่ผู้อื่นรวยบ่บ่ให้น้องรวยแหน่บ่
ผู้เอาสารมาส่งมันเป็นตัวเออ
<laughs> อื ม
<laughs> พิมพ์รอพิมพ์รอเด้อพี่น้องผู้ใดรออยู่นี่
จ้าผู้ใดว่าบ่เห็น
ยกมือขึ้นเออ
อืม
เป็นไปบ่ได้เดะ
จ้า
เพราะว่าเอาลงให้อยู่เนาะจ้ะ
ครับ
ถ้าทางช่องเสี่ยโอปอแม่เบิกทรัพย์จันจิราพารวย
ลงอยู่
หรือว่าเซียนเตี้ยกับอัน
เทียนเตี้ยได้ไปบ่มื้อนั้น
ช่องสายฝนจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ไป
บ่ได้มาซ้ำมื้อนี้
บ่ได้มาติมื้อน่ะ
แม่นโค้งสุดท้ายไม่ได้มาเลยเสียดายหลาย
มื้อนี้ละได้เบิดทุกช่องเออ
จ้ามื้อนี้ได้เบิดซุช่องโลด
ได้เบิดทุกช่อง
อืม
ค่ะ
เอาไหนขอยกหน่อยครับ
พิมพ์รอไว้
ขอยกดูหน่อยเจ๊
อันนี้อันเก่าเนาะค่ะเนาะ
อันเก่าเนาะ
รู้แล้วอย่าบอกไผ
อืม
รู้แล้วนั่นเขียนใส่ถุงส่งแล้วไปซื้อโลด
โอ้ยังสั่นแหละของแท้
เขียนใส่กระเป๋าแล้วไปซื้อโลด ไปดึงไว้โลดอย่าไปบอกไผ
เขียนใส่ๆก็เจ๊
เอาเขียนใส่กระดาษแล้วใส่ถุงส่งไปซื้อโลด
อย่าปากติบ่ปากบ่ติง
อย่าปาก อย่าปากผู้ใดถามใส่ก็บ่ปาก
พิมพ์รอไว้พิมพ์รอไว้นะครับ
หาเขาเอิ้นถามนำทางเด้
บ่เว้าบ่เป็นตามาเนาะ
อันนี้จะเป็นฝันใช่ไหมเจ๊นง
จ้า
ว่าฝันไปก่อนเนาะต่องวดไว้ก่อนเนาะ
ต้องงวดไว้ก่อนเนาะจ้ะสี่โตเฮ็ดจั่งใดเอาสี่โตเลยบ่
อืม
ที่โตก็เออไปเพื่อตำลาวก็ได้ตำลาวตำไทยค่ะมันตีโตเนาะ
ทะเบียนรถมันสี่โตเดะ
คือฝันเห็นรถใช่ไหมครับ
อืม
จ้า
อันนี้ยังไม่ใช่รับมุกดาหารเนาะ
อืมเขียน
จ้า
อันนี้ฝันเจ๊นงไปก่อนเนาะ
ว่าฝันนำแน่
เดือน8เนาะ
อืมอันนี้ฝันซื่อๆเนาะจ้ะเอา
จ้ะ อันนี้เลขฝันเนาะค่ะ
อ่านให้ฟังหน่อยเจ๊
เลขฝัน8103
ทะเบียนรถมาจ้ะ
จ้า ทะเบียนรถ งวดที่แล้วน้องก็ฝันอยู่ ความฝันน้องน่ะเข้าเลขล่าง ได้ 40 มาฝันมื้อใกล้ออกนั่นได้ 50
อืม
แต่ว่า